สวัสดีเวลา สองทุ่มครึ่ง นะคะทุกคน เรากำลังเดินทางไปซื้อส้มตำ คือวันนี้เราไม่ได้ไปไหนเลย เรานอนทั้งวันนะคะ ด้วยความที่เรามีไข้อีกแล้วนะคะ คือเราซ่าค่ะ เราคิดว่าเราหายดีแล้ว เราก็เลยกินน้ำเย็นนะคะกินน้ำปั่นอะไรแบบนี้ค่ะ ไข้ก็เลยกลับมาอีกแล้วนะคะ แต่ว่า พอตื่นมา คือวันนี้นอนทั้งวันเลย พอตื่นมาปุ๊บเนี่ย ตอนนี้คืออยากกินส้มตำเพราะอะไร ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆแล้วเห็นเขากินอ่ะ เราก็เลยอยากกินแต่ไม่รู้ว่าจะกินได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ ไปค่ะ อยากกินต้องได้กิน ตัวเล็กน่ารักน่ารักนะ
สดใช่ไหมคะ
ค่ะกุ้งสด ใส่ปูม้า มีปลาร้าแบบหอมมาก <laughs> แบบร้านนี้นะ แค่แย้มกระปุกก็นี่นะ
เห็นไหมกุ้งอ่ะ ก็ใส่ไป5 ตัวเลยก็ได้เนี่ย
มะกอกดูดิ
ใช่ไหมโอ้ไม่ใช่อันนี้ผักลวก
หน้านี้หน้ามะกอก
มะกอกมะกอก ประเด็นกุ้งนี่ย่าง เอาดีๆใส่ไปหาตัว
กุ้งสด
แต่แม่ย่างตรงนี้กลัว ตรงนี้กลัว ธรรมดานะคะ
จ้ะ แค่แย้มฝายังได้กินเลยอะ
นัว
น้องน้องน้องมา <laughs> น่ารัก
แต่น้องย่างตามมาแล้วค่ะ
มันดึกแล้ว ใครก็จะบอกว่าหิว
ร้อนมากร้อนมาก ร้อน เผ็ด แล้วกินตำซั่วปูม้า ไหนไหนลูกไหนไหน คุณ อึ่งอ่างอยู่นู่นอึ่งอ่างนะ
เอออาง
โอ้ อยู่เฉยๆได้ปะ